แจ้งข่าวชาวนา เงินประกันรายได้ หนึ่งจุดสาม หมื่นล้าน พอจ่ายแค่เดือนพยเดือนเดียว พาณิชย์ต้องทำแผนขออนุมัติเป็นงวด กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ คลังหาเงินอุดหนุนประกันรายได้อีก เจ็ดจุดหก หมื่นล้านบาท คาดเงินก้อนแรก หนึ่งจุดสาม หมื่นล้าน พอจ่ายชาวนาแค่เดือนเดียว ด้านอาคมชี้วงเงินที่เหลือ กระทรวงพาณิชย์ต้องจัดทำแผนจ่ายเงิน ขอมาเป็นงวดงวด เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า คลังกำลังประสบปัญหาการจัดการงบประมาณมาใช้ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับหกสิบห้า ที่กระทรวงพาณิชย์เสนอมา แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยหก ล้านบาท หลังจากเผชิญปัญหาทางการคลัง ก่อหนี้ผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ และหน่วยงานอื่น จนมีหนี้สินสะสมใกล้เพดานวินัยการเงินการคลังมาตรา ยี่สิบแปด ที่กำหนดไว้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือประมาณ เก้าจุดสาม แสนล้านบาท ทั้งนี้แม้ที่ผ่านมาครม.จะอนุมัติงบประมาณก้อนแรกไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท แต่คลังยังคงมีภาระที่ต้องเร่งหางบประมาณมาใช้ในประกันรายได้อีก เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท และจะต้องรีบตัดสินใจโดยเร็ว เนื่องจากวงเงินก้อนแรกที่ครม.อนุมัติไปนั้น คาดว่าจะเพียงพอต่อการใช้จ่ายชดเชยส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกรได้ถึงเดือน พฤศจิกายนนี้เท่านั้น เนื่องจากปีนี้มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการเยอะ ประกอบกับราคาข้าวตกต่ำ ทำให้ต้องหาเงินมาจ่ายชดเชยให้เกษตรกรเพิ่ม โดยเฉพาะข้าวเปลือกหอมมะลิและข้าวเปลือกเหนียวที่มีราคาส่วนต่าง ค่อนข้างมาก เกินตันละ สี่พัน บาท อย่างไรก็ตาม ต้องจับตาดูว่าหลังจากนี้กระทรวงการคลังจะแก้ปัญหาอย่างไร เนื่องจากกระทรวงพาณิชย์ยืนกรานว่า โครงการประกันรายได้ จะ กำหนดเงื่อนไขตามเดิม ไม่ปรับลดราคาประกัน แม้ราคาข้าวในตลาดโลกจะดิ่งลง ดังนั้นอาจต้องรอดูว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน จะกล้าตัดสินใจขยายเพดานการก่อหนี้สะสมตามพรบวินัยการเงินการคลังมาตรา ยี่สิบแปด ให้สูงกว่ากรอบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณประจำปีหรือไม่ หลังจากเพิ่งมีการขยายเพดานหนี้สาธารณะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เพื่อให้สามารถใช้แหล่งเงินทุนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ดำเนินโครงการประกันรายได้ต่อ แต่อาจแลกด้วยผลกระทบ ต่อความน่าเชื่อของพรบวินัยการเงินการคลัง ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นผู้จัดทำขึ้นมาเอง หรือรัฐบาล อาจต้องหาแหล่งงบประมาณจากส่วนอื่นมาใช้ เช่น งบประมาณกลางเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็น แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ตลอดจน การ เกลี่ยงบจากส่วนอื่น ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า กรณีที่ครม.ทยอยอนุมัติ วงเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว งวดแรก หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท จากจำนวนทั้งหมด แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยหก ล้านบาท และวงเงินที่เหลือนั้น กระทรวงพาณิชย์จะต้องไปดูว่า จะจัดการส่วนที่เหลือ ว่าจะแบ่งจ่ายเป็นงวดงวดอย่างไร และใช้วงเงินแต่ละงวดเท่าไหร่ ส่วนจะใช้งบประมาณจากส่วนใด เนื่องจากขณะนี้พรบวินัยการเงินการคลังมาตรา ยี่สิบแปด เกือบเต็มเพดานแล้วนั้น ก็จะต้องเข้าไปดูรายละเอียด ตอนนี้คลังใช้งบประมาณไปรอบแรกก่อน ส่วนที่เหลือก็ต้องไปดูว่าจะจัดสรรอย่างไร ซึ่งกระทรวงพาณิชย์จะต้องกลับไปทบทวน และนำเสนอให้คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข พิจารณาแผน ก่อนจะเสนอให้ครม.พิจารณาอนุมัติวงเงินทั้งก้อนอีกครั้ง แต่จะใช้งบกลางได้หรือไม่นั้น ยังไม่สามารถระบุได้ ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ความคืบหน้าเงินประกันรายได้ข้าวนะครับ เงินอนุมัติก้อนแรกนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ ก็คงพอจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในช่วงเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องกลับไปทำแผนทบทวน ขออนุมัติเป็นงวดๆไปนะครับ ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกร ชาวสวนชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ